คุณผู้ชมคะเราเปลี่ยนบรรยากาศติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีรถกระบะตู้ทึบนะคะชนช้างที่เขาใหญ่กันหน่อยนะคะคืองานนี้เนี่ยเจ็บทั้งคนทั้งช้างนั่นแหละเนาะแล้วทีเนี้ยช้างเนี่ยพอมันโดนชนแล้วเนี่ยมันก็หนีกลับเข้าป่าไปนะคะเจ้าหน้าที่เขาตามหาตัวมันทั้งคืนนะคะไม่รู้ว่ามันจะเจ็บอะไรยังไงกันบ้างจะได้รักษานะคะแต่ว่ายังไม่เจอคุณผู้ชมแต่ให้คุณผู้ชมเห็นก่อน
รถ
สภาพรถ
โอ้
ชนช้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หนัก พังเสียหายอย่างหนักค่ะจอดอยู่บริเวณทางเข้าสถานีวิจัยต้นน้ำมูลบ้านเหวปากกั้งตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะคนขับเนี่ยก็คือนายสุริยาอายุหกสิบสามปีบาดเจ็บศีรษะแตกหลังเกิดเหตุก็กู้ภัยช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดนะประมาณตีห้าครึ่งคุณผู้ชมเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะคะสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าจำได้ช้างที่ถูกชนเนี่ยมันคือพลายเบี่ยงใหญ่อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีแล้วก็มักจะออกมาเดินบริเวณนี้เป็นประจำช่วงเกิดเหตุเนี่ยพลายเบี่ยงใหญ่กำลังจะเดินข้ามถนนแล้วก็กลับเข้าไปยังพื้นที่สถานีวิจัยต้นน้ำมูลบ้านเหวปะกั้งทีนี้พอเดินถึงกลางถนนก็มีรถกระบะตู้ทึบขับมาพุ่งชนกลางตัวช้างเลยค่ะกลางลำตัวช้างเลยแบบแรงเลยอะค่ะเสียงนี่ดังสนั่นเลยนะคะ
ชนช้าง
แล้วยายทำอะไรอยู่นะ
นั่งผิงไฟ
เป็นช้างตัวไหนพอรู้ไหมครับ
ก็คิดว่าเขาว่าไอ้ ไอ้เบี่ยงอะเบี่ยงใหญ่
แล้วลักษณะของช้างนี่เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะเจ็บ
การเดินเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ ก็ก็ยังใหม่ๆอะเนาะก็คงไม่แสดงอาการแล้วเพราะเขาก็ตื่นเต้นอยู่อะเขาก็ตื่นอะ ตื่นเสียงรถนะจะเจ็บด้วย
เสียงดังไหมครับที่ชนนี่ดังนะฮะ
ก็ทำไมไม่จ่ายไฟ โอ้ดังสนั่น
อ๋อครับ ยายได้ออกมาดูไหม
ออกมาก็เห็น
อ๋อแล้วเห็นคนเจ็บเป็นไงบ้าง เห็นไหม
ไหน
คนที่ชนช้างอ่ะ
อ๋อ หัวแตก
หัวแตก
จ้ะหัวแตกแล้วก็รถพังอ่ายับ
ทางด้านของพระอธิการกัมปนาทเจ้าอาวาสวัดหมูศรีนะคะและท่านเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมเขาใหญ่ด้วยท่านก็บอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ช้างป่าออกมาหากินเป็นประจำแม้ว่าจะมีป้ายเตือนแล้วแต่บริเวณดังกล่าวแสงสว่างไม่เพียงพอประกอบกับช่วงเกิดเหตุอย่างที่เรียนไปนะคุณผู้ชมประมาณตีห้าครึ่งอะเนาะคือฟ้ายังโหฟ้ายังไม่สว่างเลยมั้งคะช่วงนั้นก็อาจจะทำให้คนขับขี่เนี่ยมองไม่เห็นช้างเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนี้ยิ่งอันตรายแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทีมสัตวแพทย์พร้อมอาสาสมัครแบ่งกำลังกันนะคะเดินหาบริเวณชายป่าอุทยานเขาใหญ่แล้วก็ใช้โดรนด้วยนะ
ยนต์บรรทุก ชนกับ ช้างป่า บริเวณเส้นทาง จากจุดค้าไปยังหมวกเหล็ก ซึ่งตรงนั้นนั้น
เผื่อว่าจะไปตรวจจับเจอความร้อนนะคะก็บินสำรวจไปไม่เจอค่ะหาจนดึกก็ยังไม่เจอพลายเบี่ยงใหญ่นะคะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนเส้นทางรอบอุทยานเขาใหญ่ บอกว่าชะลอความเร็วกันหน่อยสังเกตป้ายเตือนกันด้วยและให้เพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงทางโค้งและเวลากลางคืนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุชนช้างป่าซ้ำรอยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ